สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวเกาะช้างนะคะ ซึ่งเป็นเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนั่นเองค่ะ เกาะช้างนะคะอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ ทุกคนน็อตมารีวิวที่กินที่พักแล้วก็ที่เที่ยวเป็น Family Trip ในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ อันดับแรกซื้อไอซ์โกโก้จากอินทนินของโปรดนะคะ แล้วก็ข้าวแกงค่ะ ก่อนไปท่าเรือเกาะช้างเฟอร์รี่นะคะ เราจะต้องขับรถนะคะ ขึ้นไปยังเฟอร์รี่นะคะ เพื่อข้ามไปยังเกาะช้าง จุดขายตั๋วนะคะ อัตราค่าบริการรถคันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเที่ยว ผู้ใหญ่คนละ แปดสิบ บาทค่ะ ใช้เวลาเดินทาง สามสิบ นาที สามารถนั่งรอบนรถอย่างนี้ได้นะคะ ระหว่างจอด แล้วก็หรือว่าขึ้นไปบริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะมีที่นั่งรับรองนะคะ สามารถนำอาหารเครื่องดื่มหรือขนมขึ้นมาทานได้ แต่อย่าลืมรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ ทุกคน ระหว่างทางก็จะได้ชมวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ก่อนถึงเกาะช้างนะคะ วิวสวยตลอดทางเลยทุกคน แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยวันที่น็อตไป พอลงจากท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ เราก็จะขับรถไปทางซ้าย และแวะน้ำตกธารมะยมนะคะ เป็นน้ำตกที่สวยงามและร่มรื่นมากๆเลยค่ะทุกคน อัตราค่าบริการผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาทนะคะทุกคน ที่นี่นะคะร่มรื่นและยังเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ด้วย เพราะมหากษัตริย์ไทยนะคะ ได้เสด็จประพาสถึง สาม พระองค์ด้วยกัน คือในหลวงรัชกาลที่ ห้า รัชกาลที่ หก และรัชกาลที่ เจ็ด ค่ะทุกคนเป็นน้ำตกที่ไม่สูงชันมากนักนะคะ ทุกคน แล้วก็ระยะทางเนี่ยไม่ไกลมาก ทุกคนสามารถเดินชมวิวระหว่างทางนะคะ ได้เพลินๆ แล้วก็น้ำเนี่ยค่อนข้างใสมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ร่มรื่นมาก แนะนำว่าให้ใส่รองเท้านะคะ ที่ค่อนข้าง safety นิดนึง แล้วก็ระวังลื่นด้วยนะคะ ทุกคน หรือว่าจะนั่งตามโขดหินแล้วก็ชมวิวแช่น้ำนะคะ สบายๆได้เลยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ คือ The Spa เกาะช้างรีสอร์ท ซึ่งเป็นที่พักของเราในทริปนี้นั่นเองค่ะ บรรยากาศของ The Spa เกาะช้างนะคะ สวยงามมากๆ ร่มรื่น ที่นี่ยังมีกิจกรรมมากมายค่ะ ทั้งโยคะ สปา การให้บริการอาหารวีแกน สระว่ายน้ำนะคะ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะไป room tour กันเลยค่ะทุกคน อันนี้เรานอนสามคนนะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ บรรยากาศที่พักค่อนข้างดีเลยค่ะ กว้างขวางแล้วก็สะอาดนะคะทุกคน ถือว่าร่มรื่นแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ อันนี้เรามาถ่ายรูปนะคะ ที่ป้ายหน้าที่พักกันค่ะ ต่อไปเราไปทานอาหารในกลางวันนะคะ ที่เกาะช้างปลาสดค่ะ เป็นร้าน local นะคะ ทุกคน น็อตดูรีวิวจาก Google Maps มา เขาบอกว่า เจ้าของร้านเนี่ยไป ตกปลานะคะ แล้วก็ไปหาวัตถุดิบเนี่ยด้วยตัวเองเลยนะคะ เมนูแนะนำก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะทุกคน แล้วก็อาหารสดรสชาติดีเลยค่ะ เมนูก็จะประมาณนี้นะคะ แนะนำพวกซาซิมิแล้วก็ผัดต่างๆนะคะ ทุกคน เราสั่งปลาซาซิมินะคะ เป็นซาซิมิปลากระพงทองนะคะ เนื้อสดหวานมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้สั่งมาเป็นตัวหนึ่งนะคะ ทุกคน ราคาน่ารักด้วย ต่อไปกั้งกระดานทอดนะคะ เนื้อกั้งสดหวานอีกเช่นกันนะคะ ผัดมาอร่อยเลยค่ะทุกคน กำลังดีแล้วก็ต่อมาเป็นหอยหนามผัดฉ่านะคะเรารู้สึกว่าผัดฉ่าที่นี่เขาจะออกแนวผัดพริกเผาค่ะจะมีความหวานเผ็ดนะคะเค็มเล็กๆนะคะอร่อยไปอีกแบบค่ะทุกคนแล้วก็ต้มส้มระกำจานนี้อร่อยมากค่ะเนื้อปลาสดมากแล้วก็น้ำต้มระกำเนี่ยกลมกล่อมกำลังดีตบท้ายด้วยของหวานนะคะเป็นไอศครีมมะพร้าวกะทินะคะทุกคน รสชาติเข้มข้นแล้วก็เป็นเมนูล้างปากได้ดีเลยค่ะทุกคน และนี่เป็นค่าอาหารของมื้อนี้นะคะทุกคนราคาก็โอเคเลยนะคะพร้อมกับวิวสวยๆแบบนี้เนาะว่าคุ้มค่าค่ะเพราะว่ารสชาติดีด้วยนะคะบรรยากาศเนี่ยก็จะเป็นต้นโกงกางล้อมรอบนะคะถ้าขับเรือออกไปอีกนิดนึงก็จะเดินทางไปสู่ทะเลได้นะคะทุกคนถ้าใครสนใจอาหารทะเลสดๆก็แนะนำที่เกาะช้างปลาสดต้องมานะคะ ต่อมาเราจะไปเที่ยวเรือมาดกันค่ะที่ชมรมนำเที่ยวพื้นบ้านสลักคอกแต่ว่าเสียดายมากทุกคนตอนที่ไปอ่ะรอบเรือคือเต็มนะคะทุกคนไม่ได้จองไปก่อนด้วยถ้าใครไปแนะนำให้จองไปทาง Facebook ชมรมนำเที่ยวพื้นบ้านสลักคอกหรือว่าโทรไปจองก่อนนะคะเพื่อความชัวร์นะคะทุกคนจะเป็นคล้ายๆเรือกอนโดล่าเลยค่ะต่อมานะคะกลับมาที่ที่พัก The Spa เกาะช้างนะคะเขาจะมีโซนพืชผักสวนครัวด้วยนะทุกคนแล้วเรากำลังเตรียมตัวไปทำกิจกรรมค่ะซึ่งก็คือกิจกรรมพายเรือคายักนั่นเองกิจกรรมนี้นะคะนดลงไปประมาณช่วงบ่ายๆนะคะเพราะว่าน้ำจะขึ้นทำให้เราพายเรือได้สะดวกแล้วก็ไม่ติดเหมือนโคลนด้านล่างนะคะทุกคนอันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แนะนำมากๆเมื่อมา The Spa เกาะช้างนะคะเพราะว่าบรรยากาศ รอบๆนะคะดีแล้วก็สวยงามมากๆนะคะมีต้นโกงกางนะคะแล้วก็ชมวิวพระอาทิตย์ใกล้จะตกนะคะแล้วก็เราสามารถขับเรือนะคะตรงนี้ไปได้เรื่อยๆนะคะไปสู่กลางทะเลได้เลยแต่เราไม่ได้ออกไปทางตรงทะเลนะคะทุกคนเราก็ขับวนมานะคะกลับมาที่ที่พักของเราค่ะทุกคนถ้าใครมาที่ The Spa เกาะช้างก็แนะนำให้มาพายเรือคายักบริเวณโรงแรมนั่นเองค่ะนี่ก็จะมาแวะถ่ายรูปนะคะแล้วก็เตรียมทานอาหารมื้อค่ำกันค่ะทุกคนที่พักนะคะก็ยังมีบริการนะคะอาหารชื่อร้านอาหาร The Spa Cafe ค่ะมีอาหารไทยฝรั่งนะคะแล้วก็ยังมีอาหาร วีแกนมังสวิรัติต่างๆนะคะเราแนะนำเป็นสมูทตี้ที่นี่ค่ะ High Power Start Papaya Yogurt แล้วก็ Bee Pollen มีส่วนผสมที่ลงตัวแล้วก็อร่อยมากๆค่ะทุกคนรวมถึงเมนูสมูทตี้อื่นๆนะคะที่สั่งมาลองสามรสชาติเนี่ยสตรอเบอรี่ครีมเชคกับช็อกโกแลตดรีมก็แบบเข้มข้นอร่อยมากเนาะสั่งแบบไม่ใส่ไซรัปด้วยนะคะอันนี้เป็นวีแกนเบอร์เกอร์เขาจะเป็นเหมือนเนื้อแบบที่เป็นธัญพืชอะค่ะเป็น platter นะคะแล้วก็เป็นนี้เป็นซุปผักนะคะทุกคนต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นเหมือน platter ที่เป็นมังสวิรัติกับสลัดนะคะแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะบรรยากาศก็ร่มรื่นแต่ว่าจะมียุงเล็กน้อยเล็กน้อยนะคะแนะนำให้พก เออที่กันยุงไปด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ good night เจอกันตอนเช้ากันต่อค่ะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ morning ค่ะทุกคน ตอนหกโมงเช้าก็บรรยากาศกระชึกกระชือนิดนึงนะคะ เหมือนฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืนนะคะ เพราะว่าน็อตมาช่วงเดือนสิงหาซึ่งเป็นช่วงแบบฤดูฝนของที่เกาะช้างด้วย แล้วก็สักการะท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่ The Spa เกาะช้างนะคะ แล้วก็น้องแมวนะคะ มาต้อนรับตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะทุกคน เราไปทานอาหารมื้อเช้ากันค่ะ สามารถเลือกชุดอาหารเช้าได้นะคะสอง สองถึงสามแบบเลยนะคะ ทุกคนมีทั้งไข่กระทะ ข้าวต้ม แล้วก็ American breakfast อันนี้เป็นน้ำอัญชันสดชื่นมากๆค่ะทุกคน Breakfast at the Spa Cafe อันนี้นะคะเป็นข้าวต้มเป็นข้าวกล้องนะคะข้าวต้มทะเลนะคะ อร่อยมากค่ะรสชาติกลมกล่อม เป็นมื้อเช้าที่แบบ perfect มากๆ แล้วก็อันนี้เป็นชุดอาหารเช้าแบบมังสวิรัตินะคะ ทุกคนก็จะมีplatter แล้วก็มีไส้กรอกวีแกนนะคะ แล้วก็มีไข่ไข่ข้นนะคะ แล้วก็มีผัดมันฝรั่งค่ะ เป็นอันนี้เป็นบรรยากาศส่วนครัวของที่ The Spa เกาะช้างนะคะ พอทานอาหารเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ไปสปากันค่ะทุกคน สปาที่นี่ก็คือดีมากๆเลย ไว้จะกลับมาอีกแน่นอนสำหรับ The Spa เกาะช้างค่ะ ประทับใจมากๆ ต่อไปนะคะ ไปบ้านรักกะลาที่เกาะช้างใต้ค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนที่นำเอามะพร้าวนะคะ มาทำเป็นเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้ว เป็นที่เกาหลัง หรือว่าเป็นของสิ่งของอื่นๆนะคะ ต่อไปไปทานข้าวที่สลักเพชรซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งร้านและรีสอร์ทที่ดังมากๆในฝั่งซ้ายนะคะ ของเกาะช้างนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีค่ะ เรามาทานอาหารกันนะคะ แต่ว่าเดินทางค่อนข้างไกลนะคะ เหมือนจะแบบเป็นสุดทางของฝั่งเกาะช้างฝั่งซ้ายเลยค่ะ อันนี้ทานสมูทตี้แบบสดชื่น เป็นน้ำแตงโมปั่นนะคะ กับสับปะรดปั่นค่ะ อันนี้เป็น ผัดกะปินะคะ เป็นกะหล่ำปีผัดกะปิทุกคน อ อร่อยมาก แล้วก็อันนี้เป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานนะคะ ทุกคน รสจะเบาๆหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดไทยนะคะ เส้นโอเคเลยค่ะ เส้นดีนะคะ นุ่มๆหนึบๆ แล้วก็อันนี้เป็น หอยนางรมสดนะคะ ทุกคน ทานคู่กับ พริกเผานะคะ แล้วก็หอมเจียวนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคน อาหารก็รสชาติกลางๆนะคะ ทุกคน บรรยากาศก็ดีเลยค่ะ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะมาลองกันได้นะคะ ต่อไปไปที่ Altitude เจ็ดสิบเก้า ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่เห็นวิวเกาะช้างแบบพาโนรามาเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆ ตอนนั้นที่เราไปนะ คือส้มโอค่ะ ออกเต็มต้นเลย แล้วคุณป้ากับคุณลุงเจ้าของร้านเนี่ยใจดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน เราก็ได้ซื้อส้มโอกลับบ้านเนี่ยค่ะนะคะ ที่นี่จะเป็นขายกาแฟชมวิวพาโนรามาของเกาะช้างนะคะ ทุกคน สวยงามมากๆ สามารถมานั่งชมวิวชิลๆนะคะ กาแฟส้มนะคะ เป็นกาแฟส้มจี๊ดหรือมะปี๊ดประมาณนี้ค่ะทุกคน ส่วนตัวโนตว่ากาแฟอาจจะยังไม่เข้มข้นมากนักนะคะ ตัว ตัวกาแฟเนี่ยอาจจะยังเฉยๆค่ะ แต่ว่าวิวที่ร้านเนี่ยสวยงามมาก แต่ว่าทางขึ้นเนี่ยค่อนข้างชันนิดนึง ยังไงก็ขับอย่างระมัดระวังนะคะ ทุกคน ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน ราคาเท่าเดิมเลย บายบายเกาะช้างแล้วพบกันใหม่ค่ะ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ที่เราประทับใจมากๆ และคิดว่าจะกลับไปเที่ยวอีกแน่นอนค่ะทุกคน ถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดตราดนะคะ แล้วก็อยากชมวิวทะเลสวยๆ อาหารอร่อย แวะมาเที่ยวที่เกาะช้างฝั่งซ้ายกันได้นะคะทุกคน อยู่ที่จังหวัดตราดค่ะทุกคน เกาะช้างฝั่งขวาก็น่าสนใจเช่นกัน ฝากกดไลค์กด subscribe Goodlifenicemeal ด้วยค่ะ